ระยะ 10K มาบุรีรัมย์มาราธอนนะครับวิ่งที่ดีที่สุด 32:13 ครับ อาทิตย์ โสดานะครับ ชื่อเล่นชื่อตั้มครับบ้านเกิดอยู่หนองบัวลำพู อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ เริ่มเมื่อ14 ปีที่แล้วครับก็ ยังเล่นต่อยมวยอยู่แถวบ้านแล้วก็เตะฝุ่นครับจบป.6 มา ไม่มีที่เรียนครับก็เล่นกับเพื่อนหาทำงานไปต่อยมวยไปก็เลยอยากหากีฬาอื่นอื่นเล่นก็คือเราจะไปเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยฟุตบอลก็ไม่เข้าท่า ออกจากวงการมวยไม่มีอะไรทำครับไม่มีตังค์ใช้ วิ่งแล้วเขาเห็นรู้สึกว่าวิ่งแล้วมีเงินรางวัลเนี่ยได้ตังค์เพิ่งเริ่มมาติดถ้วยช่วงปี55ครับที่3ที่4บางทีก็ติดที่5ครับได้เงิน500 600มันดีใจครับตั้งแต่สมัยเด็กเงิน500ก็ถือว่า สูงสุดสำหรับเด็กๆแล้วตอนเริ่มล่ารางวัลแล้วมันมีความภูมิใจว่า เรา ไม่ได้วิ่งบวยแล้วนะเราติดลำดับแล้ว1 ใน 5นะผมโคตรดีใจได้ตังค์อ่ะ เข้ามาเล่นกีฬากองทัพ ปี62 63จะเป็นกรีฑาจะเล่นให้ กองทัพภาคที่2ครับผม กีฬาภายในกองทัพวิ่ง10,000 เมตรวิ่งวิบาก กีฬากองทัพไทยครับแล้วก็มาพีคอีกทีก็คือทวิกีฬาได้เข้ามาเก็บตัวรู้สึกตกใจอยู่ เพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้ครับ เราเหมือนเราออกมาหาอนาคตใหม่ๆครับไม่มีตังค์ช่วงนั้นก็ไม่มีตังค์ช็อตมันเคว้งคว้างครับไม่มีอะไรเลยก็เลยแบบเฮ้ยมันจะมีงานวิ่ง RZ10 อะไรเนี่ยที่ราชมังคลาได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่กลับเข้ามาสู่วงการกีฬาอีกครั้งหนึ่งครับก็คือโค้ช จากที่ผมออกมาใหม่ๆก็คือโค้ชกราฟโค้ชเรื่องสองโทรมาบอกว่ามึงต้องตั้งใจนะออกไปนะมึงต้องตั้งใจนะมึงยังไม่มีงานทำมึงต้องสู้อ่ะแค่นั้นเองชีวิตต้องสู้ ก่อนที่ผมเสร็จจากงานเขาเยอะเที่ยงพี่เปาก็เลยโทรหาผมว่าเอ้ยเอ็งมาอยู่กับพี่ไหมแกก็เลยติดตามข่าวผมมานานเลย ประสบความสำเร็จทางด้านทวีกีฬาครับก็เลยอยากเจออยากมาซ้อมด้วยอยู่สักพักหนึ่ง อยู่สักสองสัปดาห์ไปมาอยู่เป็นเดือนเลยครับ ก็ได้รับความพัฒนา ก็ มีรายการชิงแชมป์พอดีก็เลยถือมีโอกาสเราต้องไปโชว์ผลงานให้เขาเรียนให้กีฬากองทัพอากาศครับ2รายการวิบากเหรียญเงินวิบากเหรียญทองแดง 5,000 เมตรครับ ผมคิดว่าผมขอเวลาดีที่สุดแต่ยังไม่คิดว่าผมจะต้องเป็นแชมป์ คือมันยากก็คือ มันยากอ่ะมันไม่มีวิธีที่จะคิดอย่างนั้นได้เลยเพราะว่า โอ้โห มีแต่ระดับหัวไปครับมีแต่ระดับแนวหน้าไปรวมก็รวมดาวกันทั้งรุ่นพี่ทั้งรุ่นใหญ่มาหมดเราขอแค่ คือเรารู้ตัวแล้วว่าจะลง3 32แต่ไม่รู้ว่า32เท่าไหร่ครับก็คือด้วยความ เก็บตัวซ้อมกับพี่เป้าด้วยความเข้มข้นทุกวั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 นมันงงยังมึนๆงงๆอยู่ครับ มันมาได้ไง เฮ้ยเราวิ่งมาได้ไงครับประมาณนี้ เป้าหมายต่อจากนี้ของผม หลักๆก็คือต้อง ผมต้องได้งานทำก่อนแล้วก็ควบคู่ไปกับการซ้อมวิ่งด้วยครับ ทำผลงานไป จะมีแมตช์สำคัญก็คือกีฬาแห่งชาติแมตช์สำคัญอีกสำคัญหนึ่ง คิดว่าตอนแรกมันไม่มีทางไปแล้วออกมาผมคิดว่าผมจะไปหางานทำแล้วนะอยากจะเลิกวิ่งอยากจะไปบวชนะครับประมาณนี้มันท้อ ไอ้คำว่าความท้อแล้วก็ความจนเนี่ยมันน่ากลัว บางคนนี่ถ้าคิดไม่ได้ถ้าไม่มีสติและสติแตกออกมานี่ไม่มีคนช่วยเหลือเนี่ย เป็นโจรได้นะผมบอกให้เลยความกลัวเนี่ยความจนนี่มันเป็นสิ่งที่อันตราย แต่ผมไม่เป็นอย่างนั้นแต่เรายังมีคนรู้จักยังมีครอบครัวอีกครอบครัวนึงก็คือครอบครัวทวิกีฬาครับผมที่ยังไม่ลืมกัน ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะที่ยังไม่ลืมผมให้ความเมตตาสำหรับผมแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ดึงผมเข้ามา ซ้อมอีกครั้งหนึ่งให้ผมได้มาโชว์ผลงานได้มาโชว์ศักยภาพ ครับ